รถเข้าใหม่ครับ New Shape 6เกียร์ครับ ปี 2015 ไมล์ 250,000 ครับ รถสวยพร้อมใช้ครับ ภายในสะอาด มีล้อ1ชุดครับ มีท่อออกท้าย1เส้นครับ ปี 2015 ครับ 2.5 ดูราแม็กครับ 6 เกียร์ เครื่องยนต์เดินเรียบๆเลย แอร์เย็นเพลงเพราะครับ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ ไม่มีชนหนัก สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ มิรยายุทธคาครับ